งานอันไม่เป็นที่รัก ยิ่งทำล่วงเวลา ยิ่งเร่งเวลาตาย งานที่คุณรัก คืองานที่คุณพอใจจะทำ เมื่อพอใจเรื่อยๆ ย่อมหลั่งสารแห่งความพอใจเรื่อยๆ สารแห่งความพอใจที่ได้ทำเรื่อยๆนั่นแหละ คือต้นเหตุของสมาธิ ต้นเหตุความมีสติรู้ซึ้งรายละเอียด ภูมิใจในความแตกฉานในงานของตน งานที่ไม่ได้เงินจึงมักให้อะไรยิ่งกว่าเงิน เพราะชัดเจนว่ารางวัลล่อใจของงานที่ไม่ใช่เงิน คือความพอใจที่ได้ทำไปเรื่อยๆ ทุ่มเทเคลื่อนไหวกระฉับกระเฉงไปเรื่อยๆ คำตอบชีวิตของหลายๆคนโดยมากเกิดจากการทำงานที่ไม่ได้เงินนี่เอง แต่ยุคเราเป็นยุคของการใช้เงินเป็นตัวล่อให้ฝืนใจกันได้ บางคนฝืนใจทำงานอันไม่เป็นที่รัก ไม่เว้นวันหยุดราชการ ไม่สนแม้แต่เวลาหลับเวลานอน เพียงเพราะเงื่อนไขสำคัญคือต้องได้เงินเพิ่ม ไม่ทำเพิ่มก็จนใจ ไม่มีเงินพอผ่อนโน่นผ่อนนี่ ไม่ทำเพิ่มก็เสียดาย ชวดเงินล่อใจ ไม่ทำเพิ่มก็รู้สึกผิด ไม่มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำเสียที ระหว่างเล่นจนสติแตกกับทำงานจนตัวตาย ไม่รู้อันไหนดีกว่ากัน ถ้าเล่นจนสติแตกก็ทำให้หงอยสงสัยชีวิต คิดมากเกี่ยวกับคุณค่าของตัวเอง วันดีคืนดีก็เครียดจนคิดอะไรไม่ออก อยากฆ่าตัวตายเอาดื้อๆด้วยอารมณ์เหลวไหลชั่ววูบ ครั้นจะฝืนใจทำงานหนักก็ใช่ว่าจะรู้สึกมีคุณค่า เพราะยิ่งวันยิ่งเหมือนหุ่นยนต์ ต่างจากหุ่นยนต์ก็ตรงที่ร่างกายหลั่งสารพิษแห่งความไม่พอใจออกมาก่อโรคก่อภัยให้ตัวเองได้ไม่เลิก ถึงจุดหนึ่งทนทรมานสังขารไม่ไหว ก็คิดฆ่าตัวตาย หรือไม่ก็ความดันขึ้นจนเส้นโลหิตในสมองแตกกันอยู่ดี ถ้าคิดว่านี่เป็นเรื่องเกินจริง ก็ขอให้คิดใหม่ บางประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นนั้น รัฐบาลออกมาเปิดข้อมูลเป็นตัวเลขกันชัดๆทีเดียวว่า 10 ปีที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตจากการทำงานหนักเกินไปมากกว่า 200 รายต่อปี หนักสุด 392 รายต่อปี เฉลี่ยตายเพราะงานวันละคน ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะออกกฎหมายจำกัดการทำงานล่วงเวลาแล้วก็ตาม ในไทยก็อาจไม่น้อยหน้าอย่างที่คาด เพราะเราได้ข่าวทำงานและฟุบลงไป ไม่เงยหน้าลืมตาขึ้นมาอีกเลยชั่วนิรันดร์ จากบริษัทเล็กบ้าง บริษัทใหญ่บ้าง ทางที่ดีจึงขอให้ระลึกว่า บ้างานอันเป็นที่รักไม่ค่อยจะเป็นไร แต่บ้าเพราะงานที่ฝืนใจทำแลกเงิน มันได้เงินไม่พอรักษาตัว ไม่พอเยียวยาจิตใจ และในที่สุดก็มีสิทธิ์ตายก่อนวัยอันควรได้จริงๆ ถ้าจะแก้ปัญหาบ้าเพราะงาน ต้องแก้กันก่อนจะเกิดภาวะไม่ทำไม่ได้ อะไรดีๆในชีวิตเริ่มจากการเอาชนะใจตัวเอง ไม่ยอมเป็นหนี้พรุงพรัง ไม่เอาเงินในอนาคตมาซื้อสิ่งที่ยังไม่ต้องใช้ ไม่เสี่ยงมีลูกขณะที่เอาตัวเองยังไม่รอด เพราะคนไม่มีหนี้นั่นแหละชีวิตดีเลือกได้ เลือกจะทำงานแลกเงินครึ่งหนึ่ง เลือกจะทำงานแลกความสุขอีกครึ่งหนึ่ง เพื่อความชุ่มฉ่ำกับการมีชีวิต ไม่ใช่ฝืนทำงานถึงจุดหนึ่ง ที่ต้องตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำๆไม่เลิกว่า ทำไมชีวิตถึงเป็นอย่างนี้